พระเจ้ามาแล้วพระเจ้ามาแล้วเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีเลยยังไงฮะคุณไคน่าโอ้โหเอาแล้วฮะเรียบร้อยขอปาดอีกหนึ่งทีแล้วยังไงเคโทสของเราจะล้มเทพได้ไหมฮะขอจิ้มไป2ทีแล้วยังไงคุณไคน่าหาจังหวะเล่นอยู่ครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะแรกกัน หลบกันไปหลบกันมาแต่คุณไคน่ายังไงฮะพยายามจะเปลี่ยนอาวุธแล้วตอนนี้แต่ว่าขอกระทืบแล้วปาดหนึ่งทีแต่เคโทสยังหลบได้แล้วยังไงเคโทสลงไปปิดเกมเลยไหมโอ้โหเอาละรอบนี้มีลุ้นนะฮะไคน่าของเราพระเจ้าของเรายังไงฮะเจอเคโทสล้มเทพแน่นอนเรียบร้อยฮะแต่ไม่รอดฮะโอ้ไคน่าปิดคุณเคโทสไปได้ฮะรอบนี้ยังไงคุณมิตรต้องโชว์แล้วนะฮะคุณมิตรโอ้เอาละฮะยังไงฮะเจอไคน่านานๆจะมีระดับพระเจ้ามาจุติให้เราดูนะฮะเรียบร้อยฮะ combo รัวๆเลยตอนนี้ยังไงฮะยังทำ damage ไม่ได้เลยฮะคุณมิตรโอ้คุณไคน่าปิดไปอย่างสวยงามฮะโอ้โห ไม่รอดนะฮะพระเจ้ามาแล้วคู่นี้คู่ตึงนะฮะคู่ตึงมหากาฬนะฮะซับไอ้คุณซุปกับคุณฤทธิ์นะฮะเรียบร้อยฮะแต่ว่าคุณฤทธิ์เสียเปรียบกว่าเลือดน้อยกว่าแล้วยังไงโดนปิดไปทั้งนี้เลยไหมฮะคุณฤทธิ์กลับมาได้ไหมกลับมาได้ขอดึงคุณซุปไปหนึ่งทีแล้วยังไงปาอาวุธไปหนึ่งทีตอนนี้คุณซุปจับดาบแล้วยังไงฮะคุณฤทธิ์ยังไม่มีอาวุธครับโดน uppercut ไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณซุปแทงมาหนึ่งทีแล้วปาดไปหนึ่งทีแล้วปาอาวุธไปยังไงแล้วยังไงกะปิดเกมเลยไหมเรียบร้อยฮะคุณซุปกด signature ไปหนึ่งทีแล้วไงคุณฤทธิ์พยายามจะหาจังหวะเล่นยังไงจะเข้าไปเก็บอาวุธไหมรอดักอยู่เรียบร้อยขอเตะไปหนึ่งทีแล้วปาระเบิดหนึ่งทีเรียบร้อยฮะเก็บอาวุธได้ด้วยแล้วยังไงปาเคียวไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้คุณซับไม่มีอาวุธแล้วฮะตอนนี้มือเปล่าเข้ามาแล้วคุณลิกาจะปิดเกมที่กลางอากาศเลยยังไงปาเคียวทิ้งไปอีกแล้วคุณซุปจับดาบแล้วฮะโดนเตะเข้าไปหนึ่งทีตอนนี้คุณซุปยังไงฮะคุณลิไม่มีอาวุธแล้วคุณซุปปาอาวุธไปอีกแล้วตอนนี้ถือเคียวอยู่ตอนคุณลิไม่มีอาวุธยังไงฮะขึ้นมาขอเตะไปหนึ่งทีเอาละปามุมแมลงไปหนึ่งทีแล้วโดน uppercut ไปหนึ่งทีตอนนี้ยังไงฮะคุณลิจะเข้าไปเก็บอาวุธไหมเก็บไม่ได้แล้วโดนปาดไปเรียบร้อยฮะโอ้โหโดนชุดใหญ่เลยฮะเลือดแดงแล้วยังไงคุณมิตรยังไง warm กับผมไปไม่พอใช่ไหมฮะเอาละรอบนี้เจอของจริงนะฮะยังไงคุณเอสทีหาจังหวะเล่นอยู่ฮะเรียบร้อยยิงไปหนึ่งทียังไม่โดนนะฮะเอาละคุณมิตรยังไงคุณมิตรหาจังหวะอยู่ยังไงกระโดดไปกระโดดมาเรียบร้อยฮะโดน signature อีกทีฮะโอ้โหคุณมิตรเลือดแดงแล้วโอ้โหคุณเอสทีกลับปิดเลยกะจะซ้ำเลยยังไงตอนนี้ปาวุธขึ้นมาแล้วยังไงลงไปเก็บเลยเหรอคุณเอสทีแต่ขึ้นมาได้ฮะแล้วเรียบร้อยคุณมิตรเตะไปหนึ่งทีตอนนี้จับเคียวแล้วยังไงปาดไปอีกทีแต่คุณเอสทีสวนได้ signature แล้วยังไงโดนปาดไปอีกแล้วเรียบร้อย signature ไม่โดนละ GG เลยหมัดแล้วยังไงคุณม่อนคุงพยายามจะสวนปาดไป2ทีแล้วดึงออกไปขอบสนามตอนนี้ยังไงไปอยู่ที่ขอบสนามพยายามจะขึ้นมาไหมขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ฮะโอเคขึ้นมาได้แล้วตอนนี้คุณมิตรขว้างอาวุธทิ้งไปตอนนี้ไม่มีอาวุธปาระเบิดไปหนึ่งทีและจับเคียวมาได้แล้วกด signature ไปอีกทีไม่โดนแต่ว่าเกี่ยวขึ้นมาได้ครับตอนนี้พยายามจะเกี่ยวคุณม่อนคุงออกมาที่ขอบสนามแล้วยังไงกลับมาที่กลางสนามอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ม่อนคุงสวนไปอีก2ทีฮะตอนนี้คุณเอ็นซีพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วยังไงเรียบร้อยปาดไปอีกหนึ่งทีคุณม่อนคุงยังไงเรียบร้อยฮะโดนคุณมิตรปาดมาที่ขอบสนามแล้วยังไงจะลงไปปิดเกมทั้งอย่างนี้เลยไหมและเรียบร้อยฮะม่อนคุงเกี่ยวคุณมิตรออกมาและคุณมิตรเกี่ยวคืนนะโอ้โหเขาโดนคุณ JQ กด signature เป็นทียังไม่โดนฮะคุณม่อนไอ้คุณ NCT พยายามจะหาจังหวะเล่นฮะคุณ JQ ยังไงกด signature รอดักอยู่ข้างบนและเรียบร้อยฮะโอ้ภาพนี้ยังไงขึ้นมาได้ด้วยโอ้เอาละคุณเซนทีเรียบร้อยคุณ JQ ลงไปซ้ำแต่ว่ายังไม่โดนฮะคุณ SCT กด signature ไปอีกทีพยายามจะเกี่ยวลงมาแต่ยังไม่โดนฮะและเรียบร้อยครับโดนปาวุธไปแล้วเรียบร้อยโดนปาดไปหนึ่งทีคุณ SCT ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมยังขึ้นมาไม่ได้ฮะแล้วยังไงขึ้นมาได้แล้วตอนนี้พยายามจะปาดนะฮะเอาละฮะรอบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ JQ มาจากไหนไม่รู้นะคุณ ST กาจะลงไปปิดด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงตอนนี้เรียบร้อยโดนคุณ JQ ปาดออกไปเรียบร้อยฮะเห็นคุณยุนเปียวโผล่มาแวบๆนะฮะมาหวัดดีแล้วก็ไปนะฮะต้องเป็นสายลับแน่นอนนะฮะแต่คือใครไม่รู้นะฮะ <laughs> สายลับแน่นอนนะฮะคุณ JQ คือใครไม่รู้แต่ว่ายังไงครับคุณม่อนคุงตอนนี้มาเจอกับคุณแอสตันมาตินซะด้วยนะฮะบอกเลยว่าคุณแอสตันมาตินเนี่ยทำผลงานไว้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแทบจะชนะประมาณ 6-7 ตาติดเลยฮะกับทีมสีน้ำเงินของเขา ใครเก่งสายลับไว้ก่อนใช่ไหมฮะใช่ฮะใช่เลยครับคุณช้างบอกเลยใครเก่งเนี่ยผมบอกเลยสายลับ <laughs> สายลับแน่นอนแล้วจิ้มออกไปเรียบร้อยฮะแต่ว่าคุณนักเก็ตขึ้นมาได้ครับพยายามจะเข้าไปเตะคุณนักเก็ตแล้วยังไงก่อนคุณนักเก็ตเรียบร้อยโดนเตะไปหนึ่งทิศสองทิศไหมอ๋อไม่ได้ฮะแต่โดนคุณนักเก็ตจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะกด signature ไปแล้วเรียบร้อยฮะโดนคูบาเตะไปหนึ่งทีแล้วยังไงคูบารอดักอยู่ขอบสนามแล้ว uppercut ไปหนึ่งทีแล้วยังไงโอ้สองทีแล้วยังรอดอยู่ยังไงครับนักเก็ตลงมาได้ไหมลงมาได้ฮะแล้วจับแลนเซอร์อีกแล้วยังไงฮะ Rocket Lance ของเขาโอ้เอาละหาจังหวะเล่นแล้วยังไงคูบาตอนนี้กด signature ไปอีกทียังไม่โดนฮะโดนนักเก็ตจิ้มไหมจิ้มไปหนึ่งทียังไม่โดนแล้วจิ้มโดนหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะแล้วเรียบร้อยฮะโอ้คูบาของเรา signature ปิดไปได้เจอกับแอสตันมาตินยังไงรอบนี้แอสตันมาตินจะทำผลงานได้ดีไหมเรามาลุ้นกันนะฮะถ้าใครเชียร์ทีมไหนเดี๋ยวรอรู้เลยผมอยากรู้เหมือนกันว่าแอสตันมาตินกับ JQ ใครจะเหนือกว่ากันนะฮะ เอาไงดีเรียบร้อยฮะแต่ทุนแอสตันมาตินจะเจอคุณกรวิทย์เก็บไปแล้วนะเนี่ยโอ้ ไม่ใช่กรวิทย์นี่หว่ากรเฉยๆนะฮะคุณกรนะฮะเอาละกรยังไงรอบนี้มาแปลกนะคุณกรกดดันคุณแอสตันมาตินได้สวยงามแต่เรียบร้อยฮะ แต่ก็ทำผลงานได้ดีฮะ first blood ตกเป็นของทีมสีน้ำเงินนะฮะไงโอ้หาจังหวะได้ดีฮะแต่ว่าคุณลีโอขึ้นมาได้ไหมยังขึ้นมาไม่ได้ยังไงคุณนักเก็ตรอดักอยู่แต่ขึ้นมาได้ฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็น cannon ยังไงฮะพยายามหาจังหวะเล่นแต่คุณนักเก็ตขอเปิดไปหนึ่งทีแล้วยังไงกด signature รอแต่ไม่โดนฮะตอนนี้คุณลีโอพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงก่อกด signature ไปทียังไม่โดนฮะโอ้โหเมื่อกี้คุณนักเก็ตเล่น combo ได้สวยนะฮะโอ้ปาอาวุธไปแล้วกด signature ไปตอนนี้อาวุธหลุดทั้งคู่ฮะแต่ว่าคุณนักเก็ตเปลี่ยนมาใช้ cannon แล้วยังไงรอดักขอบสนามเรียบร้อยปาไปหนึ่งทียังไม่โดนฮะตอนนี้ใช้ cannon ทั้งคู่แล้วยังไงพยายามจะพุ่งไปหนึ่งทีไม่โดนนะแต่โดนคุณนักเก็ตปาไปหนึ่งทีแล้วยังไงแล้วเรียบร้อยฮะ signature หลุดออกไปไม่รอดนะหลุดสังเวียนนะฮะโอ้คู่นี้ต้องได้มาเจอกันนะแอสตันกับ JQ แล้วยังไงตอนนี้คุณ JQ อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยเพราะเลือดเหลือน้อยกว่าใครจะได้เปิดฮิตแรกของเราเรียบร้อย JQ เปิดก่อน2ฮิต3ฮิต4ฮิตแล้วยังไงโอ้โหลงไปปาดที่ขอบสนามอีกแล้วนะเอาละฮะเรียบร้อยฮะ JQ โอ้โหเรียบร้อยฮะแอสตันมาตินที่ว่าเหนือนะฮะ มีเหนือกว่านะฮะโอ้โหเอาละเรียบร้อยโลขอเปิดก่อนนะเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณโลปาวุธทิ้งไปโอ้เอาละฮะ step นี้มันมาจากไหนฮะคุณโลพยายามจะเข้าไปต่อยแต่ว่าตอนนี้คุณดีวายจับหอกแล้วยังไงตอนนี้บอกเลยรอบนี้คุณดีวายไม่ได้เล่นซากุระนะฮะตัวโปรดของเขารอบนี้เปลี่ยนตัวนะฮะเอาละยังไงฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วเรียบร้อยไปเกาะขอบสนามแต่คุณโลรอดักอยู่แล้วจิ้มมาหนึ่งทีไม่โดนฮะโดนคุณดีวายสวนแล้วยังไงขอจิ้มไป2ที3ที4ทีแล้วยังไงโหกาปิดเลยเหรอโอ้โห คุณโลเราดักอยู่แล้วนะฮะและเรียบร้อยฮะ GG ครับ first blood ตกไปของทีมสีแดงนะฮะตอนนี้กลายเป็นว่าสูสีนะฮะรอบนี้สูสีตายกันแบบผัดกันตายนะคนละตัว2ตัวนะฮะแล้วเรียบร้อยคุณลีโอยังไงฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นยังยิงไม่โดนฮะคุณ PKS รออยู่ปาดไปหนึ่งทีแต่ว่าโดนลีโอปาดออกไปก่อนและเรียบร้อยอะ signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณลีโอโอ้กลับมาได้ไหมเมื่อกี้กะจะซ้ำแต่ได้นะคุณ PKS ตอนนี้จับวุธได้แล้วโดนปาดออกไปอีกแล้วฮะกลายว่าตอนนี้คุณ PKS เลือดแดงแล้วยังไงคุณลีโอยังทำไอ้คุณ PKS ยังทำ damage ไม่ได้นะและ GG แน่นอนนะท่านี้โอ้โหไม่ได้เล่นนะทั้งคู่แล้วจังหวะสุดท้ายเท่านั้นใครจะโดนเรียบร้อยฮะ JQ ขอเตะด้วยเท้าเปล่าแล้วยังไงตอนนี้จับหมัดแล้วคุณโซขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะโอ้เอาครับสลับตำแหน่งกันแล้วหาจังหวะแล้วเรียบร้อยฮะคุณ JQ เอ้าโหปาอาวุธไปผิดทางแล้วยังไงโอ้ขึ้นมาได้ฮะปาตุ้มไปอีกทียังไม่โดนฮะตอนนี้คุณ JQ พยายามไปปิดเกมเลยไหมยังไงเรียบร้อย signature ไปอีกทีแล้วคุณโซแมนเสยขึ้นไปยังไงฮะซาวแมนดีกว่าโซแมนซาวแมนฮะเอาละยังไงคู่นี้เรียบร้อยฮะโอ้โหล้มได้นะเอาละฮะนี่มันใครอีกแล้วนะฮะคงไม่ใช่สายลับอีกแล้วใช่ไหมกด skill signature เป็นทีแล้วยังไงต่อพยายามจะหาจังหวะเล่นโอเค signature โดนนั่นยังไงโดนคุณกรณ์ส่วน signature คืนเหมือนกันฮะแล้วครูบายังไงฮะดอกอยู่ครึ่งดักอยู่ข้างสนามแล้วขึ้นมาได้ครับตอนนี้พยายามจะกด signature ไปยังไม่โดนฮะแล้วคุณกรณ์พยายามจะเกี่ยวฮะตอนนี้กลายว่าคุณครูบาเลือดน้อยนะฮะเริ่มจะส้มแล้วยังไงฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นกด signature ไปทียังไม่โดนฮะแล้วโดนคุณกรณ์เกี่ยวไปแล้วยังไงมาดักที่ขอบสนามขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะตอนนี้แต่โดนคุณกรณ์ดึงออกไปอีกแล้วนะแล้วครูบากด signature โดนด้วยฮะแต่ว่าโดนไม่เต็มฮะแล้วยังไงต่อทีนี้กรนี้ก็เรียบร้อยฮะโดนคุณกรณ์ signature ไปไม่รอดนะฮะโอ้มาได้ด้วยโอ้แจ๋วเลยฮะรอบนี้คุณมิตรยังไงฮะปามุมแรงไปหนึ่งทีครับคุณโลตอนนี้จับเป็น Rocket Lance แล้วยังไงพยายามจะหาจังหวะเล่นเอาละครับคุณมิตรต้องดึงให้ได้อีกสัก combo หนึ่งโอเคดึงมาได้แล้วฮะเรียบร้อยยังไงมาที่ขอบสนามแล้วคุณมิตรรอดักอยู่แล้วยังไงจะพยายามจะดึงอีกแล้วแต่ยังไม่โดนฮะเรียบร้อยคุณโลจี้ออกไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อ signature ไปหนึ่งทีครับคุณโลไม่โดนฮะแต่คุณมิตรเมื่อกี้ปาอาวุธขึ้นมาแล้วตอนนี้ไม่มีอาวุธฮะพยายามจะเข้าไปโดดเตะหนึ่งทีแล้วยังไงยังขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นปาระเบิดไปหนึ่งทีไม่โดนฮะตอนนี้จับหมัดได้แล้วยังไงพยายาม uppercut ไม่โดนฮะแต่โดนคุณโลจิ้มไปแล้ว GG เลยฮะเอาละฮะรอบนี้ยังไงฮะทีมสีน้ำเงินเหลืออีกแค่4คนเท่านั้นและทีมสีแดงเหลืออีก6คนยังไงครับคุณกรณ์ตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นและตัวเดียวกันด้วยและยังไงฮะใช่ตัวเดียวไหมไม่น่าใช่นะเหมือนคุณกรณ์จะเล่นนิกนะฮะแล้วคุณบูนจะเล่นมอเด็กนะฮะเอาละฮะยังไงครับพยายามจะหาจังหวะเล่นและเรียบร้อยฮะคุณกรณ์เกี่ยวไปหนึ่งทีตอนนี้กลายว่าคุณบูนเลือดเหลือน้อยกว่านะฮะเอาละฮะยังไงครับปาอาวุธไปอีกทีแล้วยังไงครับคุณกรณ์เรียบร้อยฮะโอ้โดนปามุมแรงไปหนึ่งทีตอนนี้คุณบูนไม่มีอาวุธนะฮะพยายามจะเข้าไปอีกทีแล้วยังไงต่อครับคุณบูนเรียบร้อยปาไปหนึ่งทีตองที่ไหมเรียบร้อยฮะโดนคุณกรณ์ดัก signature และไม่รอดนะฮะลีโอฮะยังไงฮะคุณลีโอจับ cannon ของเขาแต่คุณ ST เข้าลงไปปิดเกมเลยไหมฮะโอ้กด signature ไปหนึ่งทีที่ขอบสนามได้ยังไงคุณ ST โอลงไปปิดเลยไหมยังฮะยังขึ้นมาได้อยู่เรียบร้อยกด signature ไปโดนด้วยฮะคุณลีโอยังกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่โดน uppercut ไปหนึ่งทีตอนนี้กลายว่าคุณลีโอเลือดจะส้มแล้วและเรียบร้อยยังไงฮะตอนนี้ส้มแล้วด้วยใกล้จะแดงแล้วไหมแต่ว่าคุณลีโอตอนนี้เรียบร้อยปาระเบิดแรกไปคนละทีกลายว่าคุณ ST แดงกว่านะตอนนี้นี่คุณลีโอยังไงฮะโดนคุณ ST ปิดเลยไหมเรียบร้อยฮะโดนจับทุ่มอย่างนี้ไม่น่ารอดนะโอ้ เกือบไปแล้วนะคุณลีโอมาได้ไหมกลับมาได้ด้วยฮะโอ้คุณนักเก็ตยังไงฮะตอนนี้กลับมาจับธนูอีกครั้งแล้วเรียบร้อยขอยิงขึ้นไปอีกหนึ่งฮิตตอนนี้กลายว่าคุณซาแมนเลือดแดงนะแล้วปาดคุณนักเก็ตไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไงสวนกลับมาแล้วกดยิงขึ้นไปอีกทีโอ้โหโดนปา cannon ใส่หนึ่งทีแล้วยังไงครับตอนนี้คุณซาแมนรอดักอยู่ขอบสนามแล้วปาดขึ้นมาอีกแล้วนะฮะเอาละคุณซาแมนรอยิงอยู่ฮะแล้วคุณนักเก็ตยังไงปาวุธทิ้งแล้วคุณซาแมนกด signature ไปเมื่อกี้แล้วยังไงครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นเรียบร้อยฮะขอปาดขึ้นมาอีกหนึ่งทีตอนนี้คุณซาแมนยังไงรอดักอยู่ข้างๆฮะแล้วเรียบร้อยฮะกด signature ไปทียังไม่โดนฮะคุณนักเก็ตรออยู่ก็กด signature แล้วเรียบร้อยฮะ GG แน่นอน5นี้ฮะสักครู่นะฮะกลับมาที่คู่นี้ครับคุณกรณ์ยังไงฮะพยายามจะหาจังหวะยิงรัวๆเลยฮะคุณทอกอาทีฟยังไงฮะยังหาจังหวะไม่ได้ปาดไปหนึ่งทียังไม่โดนนะคุณกรณ์ยิงรัวๆเลยยังไงหาจังหวะอยู่ฮะยังโดนยิงรัวๆอยู่ฮะตอนนี้ยังไงเอาละฮะตอนนี้เรียบร้อยยังไงฮะคุณกรณ์หาจังหวะอยู่คุณทอกทีฟกด signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนแล้วปาดเลือดรัวๆเลยฮะกลายว่าตอนนี้คุณทอกทีฟเลือดเหลือน้อยกว่านะฮะเอาละไงฮะเอายังไงดีตอนนี้คุณกรณ์พยายามจะหาจังหวะเรียกกด signature เป็นทียังไม่โดนนะแล้วโดนคุณทอกทีปาดไป2ทีแล้วยังไงคุณกรณ์อาวุธหลุดแล้วกด signature รอแต่ว่าขึ้นมาได้แล้วโดนปาดไปทีไม่รอดฮะ <laughs> เอาละคู่นี้ยังไงฮะปาดกันไปคนละที2ทีแต่ว่าดูท่าคุณ NZT เหมือนจะเหนือกว่านะฮะตอนนี้พยายามจะทำ damage แล้วยังไงคุณมิสเตอร์ฮอลลีวูดขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะเรียบร้อยขอต่อยไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณ NZT พยายามจะปาดคุณมิสเตอร์ฮอลลีวูดฮะแล้วปาอาวุธไปหนึ่งทีแล้วยังไงตอนนี้พยายามจะเกี่ยวได้นะฮะตอนนี้ลงไปปิดเลยไหมลงไปปิดเลยไหมเรียบร้อยฮะปาดไปหนึ่งทียังขึ้นมาได้ไหมยังขึ้นมาได้อยู่ฮะโอ้มิสเตอร์ฮอลลีวูดไม่ธรรมดาฮะแต่ขอ uppercut คืนไป2ทีแล้วยังไงกลายว่าตอนนี้คุณมิสเตอร์ฮอลลีวูดแดงแป๊ดแล้วโดน signature ไปไม่รอดนะเอาละฮะ เอาป่าแล้วตอนนี้จับพั่วมาแล้วเรียบร้อยขอป่าเป็นทีโหเรียกสะพั่วเลยฮะแต่มันเท่นะฮะเอาแล้วเรียบร้อยยังไงคุณโลเพ456กะจะเก็บคุณทอกเบิลไอ้ทอกทีไปเฉยเลยฮะเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะฮะแล้วยังไงคุณโลเพพยายามหาจังหวะเล่นแล้วจิ้มไปหนึ่งทียังไม่โดนฮะตอนนี้กลายเป็นว่าคุณโลเพเลือดส้มก็จริงแต่ว่าคุณทอกทีเลือดเหลือน้อยแล้วโดนจิ้มไปหนึ่งทีด้วย signature แล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแต่โดนจิ้มไปหนึ่งทีอุ้ยเกือบไปแล้วฮะแต่คุณทอกเบิลกลับขึ้นมาได้ฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไง GG ไปเลยฮะโอ้โหเอาละฮะรอบนี้ยังมีลุ้นอยู่ฮะยังไงฮะเกือบไปแล้วนะครับคุณโลเพ <laughs> โลเพสีหอกกลับมาที่คุณอุนมะอีกครั้งนะฮะอุนมะนะกันเรียกอุนมะแล้วฮะโอ้เรียกอุยมะเรียกยากเหลือเกินแล้วเรียกคุณอุนมะแล้วกันฮะตอนนี้คุณอุนมะพยายามจะเข้าไปต่อย uppercut ไปหนึ่งทียังไงฮะยังไม่โดนแต่คุณซาวแมนสวนไม่ได้หนึ่งทีแล้วนี้ปาหอกทิ้งไปกลับมาจับหอกอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงผ่านจังหวะเล่นกันอยู่ครับคุณอุนมะยังจับไม่ได้แล้วโดนคุณซาวแมนจิ้มไปสองทีแล้วกด signature โดนไปอีกทีแล้วยังไงลงไปปิดเกมเลยไหมจิ้มไปหนึ่งทีแล้วรอดักอยู่ข้างบนยังไงคุณอุนมะขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้แล้ว uppercut คุณซาวแมนสวนไปหนึ่งทีและจับทุ่มไปหนึ่งทีแล้วต่อย uppercut โอ้โหไม่รอดนะฮะฮาจิกาสึนะฮะรอบนี้ยังไงฮะคุณฮาจิกาสึเอาละฮะคุณโลเพกด signature ไปหนึ่งทีแล้วโดนคุณฮาจิปาดไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับโดนดึงออกไปที่ขอบสนามแล้วดึงอีกแล้วฮะ combo รัวๆเลยฮะเอาละฮะคุณฮาจิกลับมาได้ไหมกลับมาได้แต่ก็โดนคุณโลเพปาดอีกแล้วฮะกลับมาได้ไหมโอเคกลับมาได้ฮะขอ signature ไปทีแล้วโดนดึงออกไปอีกแล้วโอเคคุณโลเพกด signature ไปพลาดนะเมื่อกี้ไม่โดนแล้วโดนคุณโลเพดึงออกไปอีกแล้วฮะคุณฮาจิโอ้โหไม่ได้เล่นแล้วทุกฮิตนะ ดักทุกฮิตเลย ดักทุกทิศเลย โอ้คุณซาวแมนไม่ธรรมดาฮะตอนนี้คุณกรณ์ยังทำ damage ไม่ได้ฮะโอ้โหใครอยากดูธนูมาเลยฮะโอ้คุณกรณ์เรียบร้อยขอจับได้หนึ่งทีต่อยไปสองทีแล้วยังไงต่อฮะเรียบร้อยฮะยิงไปอีกทีหนึ่งคุณซาวแมนโอ้โหฮะเอาละฮะปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงปาดอีกหนึ่งทีโอ้โหคุณซาวแมนเรียบร้อยฮะโอ้มาพลาดจังหวะสุดท้ายไหมคุณซาวแมนเรียบร้อยฮะปิดคุณกรณ์ไปได้ฮะโหเสียเลือดไปเพียงเล็กน้อยฮะซาวแมนธนูของเขานะฮะซาวแมนกับธนูของเขา แล้วยังไงฮะตอนนี้ยังหาจังหวะอยู่ครับยังเกี่ยวไม่ได้ครับคุณเซนพยายามจะดึงออกไปแล้วฮะตอนอยู่ที่ขอบสนามแล้วลงไปดึงฮะแต่ยังดึงไม่โดนคุณฮาจิบอกขอเล่นด้วยขอบสนามยังไงฮะยังขึ้นมาอีกทีหนึ่งฮะตอนนี้ยังหาจังหวะกันใหม่ฮะเรียบร้อยคุณฮาจิขอยิงไปอีก2ฮิตแล้วยังไงเรียบร้อยฮะโดนเสยขึ้นไปแล้วตอนนี้คุณเซนปาอาวุธลงมาแล้วเปลี่ยนอาวุธเป็นเคียวเหมือนเดิมตอนนี้ยังหาจังหวะเล่นอยู่คุณฮาจิขอปาดไปที่ขอบสนามแล้วยังไงปิดเกมเลยไหมยังไงรออยู่คุณเซนขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้นะตอนนี้แต่ว่าโดนคุณฮาจิปาดออกไปอีกแล้วและปาอาวุธลงไปแต่ยังกลับมาได้แล้วคุณฮาจิขอเข้าไปต่อยด้วยเท้าเปล่าและยังไงฮะตกเฉยเลยฮะคุณฮาจิตอนนี้ดันไปที่ขอบสนามแล้วพยายามจะหาจังหวะเล่นแล้วคุณท็อปหมุนไปหมุนมาตอนนี้ยังหาจังหวะแทงไม่ได้คุณกรณ์กระโดดเข้าไปจะหาจังหวะอยู่ปาอาวุธทิ้งไปแล้วเปลี่ยนเป็นดาบนะครับ lightsaber สีดำของเขาแล้วยังไงครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นได้ไหมไม่ได้ฮะโดนคุณท็อกซีเจอร์ไปออกไปที่ขอบสนามแล้วพยายามจะหาจังหวะใหม่เรียบร้อยปาอาวุธเข้าไปแล้วขอปาไป2ทีแล้วไงดักอยู่ที่ขอบสนามไหมยังไงครับคุณท็อกเรียบร้อยคุณกรณ์ขอปาขึ้นมาอีกทีแล้วปาอาวุธขึ้นไปเหมือนกันแล้วตอนนี้กลายว่าคุณกรณ์จะอาวุธได้ก่อนแล้วโอเคคุณท้องอาวุธหลุดไปแล้วฮะยังไงจะขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาไม่ได้ฮะเรียบร้อยฮะโดนคุณกรณ์จิ้มลงไปไม่รอดฮะ ต้องลองดูนะผมไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจจริงๆแท็บเล็ตผมก็มีนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมลองให้แล้วจะมาบอกแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณหนุ่มปุ๋ยมีอยู่แล้วก็ลองเลยก็ได้แต่ของผมแท็บเล็ตผมอยู่ในรถไงไม่ได้เอามาฮะไม่ได้เอาลงมาอ่ะไม่เป็นไรกลับมาที่คู่นี้แล้วยังไงคุณโจ๊กเกอร์หลังจากเก็บไป2แล้วจะเก็บคุณโซได้ไหมขอดึงคุณโซออกไปที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงต่อทีนี้ปาดออกไปอีกหนึ่งทีปาดอีกทีแล้วยังไงเอาละรอบนี้ยังไงคุณโซรอดักอยู่ขอบสนามแต่ว่าคุณโจ๊กเกอร์กด signature ไปอีกทีแล้วยังไงโดนปาดออกไปอีกทีนึงเอาละฮะรอบนี้ได้ไหมคุณโจ๊กเกอร์เรียบร้อยลงไปปิดเกมเลยฮะแล้วยังไงคุณพิงกายบอกตอนนี้จับ Rocket Lance ได้แล้วพยายามจะจิ้มรัวๆเลยฮะเอาละฮะยังหาจังหวะเล่นอยู่คุณฮาจิยังไงกระโดดไปกระโดดมายังปาดไม่โดนพยายามเข้าไปกระทืบเท้ายังไม่โดนตอนนี้ยังปาดกันไม่โดนฮะพุ่งกันไปพุ่งกันมายังไงใครจะได้เปิดก่อนแล้วเรียบร้อยฮะคุณฮาจิขอ uppercut ไปได้ก่อนหนึ่งทีแล้วยังไงคุณพิงกายขอสวนไปหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะหาจังหวะแล้วแต่ว่ากลายว่าโดนคุณพิงกาย combo รัวๆเลยฮะคุณฮาจิจากที่เลือดจะได้เปรียบตอนนี้เริ่มเหมือนจะเสียเปรียบแล้วฮะพยายามจะใกล้กันแล้วเลือดพอๆกันแล้วเรียบร้อยฮะโดนพิงกายจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงโดน signature รอดักอยู่แล้วเรียบร้อยฮะโอ้พลิกกลับมาเฉยเลยฮะคุณฮาจิหนึ่งทีตอนนี้พยายามจะกระทืบเท้ายังไงปาดไปหนึ่งทียังไม่โดนปาดไปหนึ่งโทนตอนนี้ก็หมายว่าคุณท้องเลือดแดงแล้ว signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนครับคุณการยังไงขอเตะไปหนึ่งทีแล้วปาดขึ้นไปเลยฮะยังไงครับปิดเกมไปเลยฮะคุณขนมพยายามจะเข้าไปปิดเกมแต่ว่าคุณท้องยังขึ้นมาได้แล้วคุณท้องรอดักอยู่ที่ขอบสนามปาดไปหนึ่งทียังไม่โดนครับตอนนี้ผัดกันไปผัดกันมาเรียบร้อยฮะโดนคุณขนมโดนปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงโดนปาดสองทีแล้วยังไงครับคุณขนมยังปิดไม่ได้4ที5ทีแล้วโอ้ ตายฮิตแล้วฮะยังไงปาอาวุธลงมาแล้วพยายามจะปิดเกมคุณทอกแล้วเรียบร้อยฮะโอ้กว่าจะปิดคุณทอกไปได้นะเสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะฮะสองทีแต่คุณเกมกลับมาได้ฮะตอนนี้กลับมาที่กงจักรแล้วยังไงเรียบร้อยฮะจิ้มไปหนึ่งทีด้วย signature แล้วปั่นขึ้นไปหนึ่งทีตอนนี้คุณเจมเลือดแดงมากแล้ว signature รออยู่คนละทางเลยฮะโอ้โหคุณเจมก็กด signature เหมือนกันไม่โดนแล้วเรียบร้อยฮะโดนไปอีกหนึ่งทีปาอาวุธทิ้งไปแล้วตอนนี้ถือมูแรงปาเลยไหมปาโดนไหมไม่โดนฮะเรียบร้อยตอนนี้จับธนูแล้วกด signature ไปคุณเจมพยายามจะเข้าไปหาจังหวะเตะยังเตะไม่โดนแล้วเรียบร้อยฮะโดนคุณเกม signature ไปแล้วปาอาวุธทิ้งไปแล้วตอนนี้จิบเกมเลยไหมยังนะคุณเจมยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่หาจังหวะโอเคกลับได้ Rocket Lance ได้แล้วเรียบร้อยฮะ GG ฮะนี้เลือดเริ่มเหลืองแล้วเริ่มส้มแล้วด้วยยังไงฮะคุณลังสิตพยายามจะหาจังหวะเกี่ยวขึ้นไปยังเกี่ยวไม่โดนฮะคุณลังสิตเรียบร้อยฮะโดนเกี่ยวไปทีแต่ว่าคุณลังสิตสวนกลับมาได้แล้วปาดไปอีกหนึ่งทีแล้วกด signature ไปไม่โดนนะเอาละฮะยังไงครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นขอปาดไปหนึ่งทีแล้วคุณลังสิตกระโดดไปกระโดดมาหาจังหวะอยู่ยังเกี่ยวไม่โดนฮะจิ้มกันไปยิงกันมาแล้วคุณลังสิตปาดไปได้หนึ่งทีสองทีแล้วยังไงตอนนี้ไปเล่นที่ขอบสนามแล้วแต่ว่าคุณลังสิตเลือดแดงแล้วคุณลังสิตเรียบร้อยฮะโดนปาดไปอีกทีครับคุณเล็กยังไงแล้วโดน signature แล้วก็ทืบไปเลยไม่รอดนะโอ้เก็บไปได้อีกหนึ่งนะคุณมิตรขอแค่เกี่ยวได้เท่านั้นฮะตอนนี้คุณมิตรพยายามจะเกี่ยวคุณเล็กลงไปยังไงขอปาดไม่ได้หนึ่งทีแล้วยังไงยังเกี่ยวไม่ได้ฮะพยายามจะปิดเกมแล้วไม่เรียบร้อยปาดไปอีก2ทีเอาละฮะยังไงมาที่ขอบสนามแล้วแต่ว่าคุณเล็กขอปาดขึ้นมาอีกทีแล้วปาวุธทิ้งไปตอนนี้ยังไงครับโหกลายว่าคุณมิตรเมื่อกี้กด signature ไปยังไม่โดนฮะและยังไงคุณเล็กพยายามจะเข้ามาปิดเกมด้วยเท้าเปล่าแต่ว่าไม่เอาดีกว่าแล้วมาที่ขอบสนามกระทืบลงไปอีกทียังไม่โดนคุณมิตรรอกด signature ที่ขอบสนามแต่ว่าไม่โดนเหมือนกันตอนนี้กลายว่าจับอาวุธแล้วทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยครับคุณมิตรขอดึง คุณเล็กออกมาที่ขอบสนามแล้วปิดเกมไปทั้งอย่างนั้นเลยฮะไม่ได้เมื่อกี้เอาละครับคุณเล็กกลับขึ้นมาที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงคุณจุยดุยหมุนไปอีกทีแล้วยังไงคุณจุยดุยคุณเล็กพยายามจะเกี่ยวคุณจุยดุยมาที่ขอบสนามแล้วแต่ยังไงคุณจุยดุยกลับขึ้นมาได้แล้วพยายามจะทำ damage ให้ได้มากที่สุดตอนนี้คุณจุยดุยเลือดเริ่มเหลืองแล้วยังไงจะล้มทีมสีน้ำเงินได้ไหมรอบนี้ยังไงฮะโดนจิ๊บกิ้งไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณเล็กพยายามจะหาจังหวะทำ damage ได้อยู่ยังไงฮะเรียบร้อยโดนคุณจุยดุยชุดใหญ่แต่ว่ายังปิดด้วย signature ไม่ได้ฮะตอนนี้คุณเล็กหมุนไปหมุนมาพยายามจะทำ damage ฮะแต่ยังไม่ได้และเรียบร้อยฮะคุณจุยดุยดัก signature ที่ขอบสนามและไม่รอดฮะต้องมาเจอคุณทอกอีกครั้งนะฮะเรียบร้อยครับคุณเล็กเข้าไปเกี่ยวคุณเจมส์ขึ้นมาอีกทีแล้วยังไงไม่ให้คุณเจมส์กลับมาไหมกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแต่ว่ายังไงพยายามจะเตะคุณเล็กตอนนี้กลายว่าคุณเจมส์เลือดแดงแล้วยังหาจังหวะเล่นอยู่ยังไงพยายามไป signature ไปอีกทีแล้วเรียบร้อยครับคุณเล็กกดมาอีกทียังไงฮะยังกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะคุณเล็กพยายาม combo รออยู่จังหวะแต่ว่าคุณเจมส์กด signature ไปแล้วเหวี่ยงออกไปขอบสนามปาอาวุธทิ้งไปแล้วปาระเบิดทิ้งไปแล้วยังไงกะลงไปซ้ำไหมกะไหมยังไม่ได้ฮะตอนนี้เก็บรองเท้าแล้วพยายามจะหาจังหวะเล่นเรียบร้อยฮะกด signature ไปทียังไม่โดนฮะตอนนี้เลือดแดงพอๆกันแล้วยังไงเรียบร้อย signature ไปไม่รอดฮะนักล้มเทพนะฮะยังไงฮะเคโทสจะมาฆ่าพระเจ้านะฮะจะมาเจอคุณฮาจิอีกครั้งนะตอนนี้ยังไงคุณเคโทสจับดาบมาแล้วแต่คุณฮาจิขอจิ้มไปหนึ่งทียังไม่โดนนะคุณเคโทสขอปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงกด signature ไปทียังไม่โดนคุณฮาจิยังไงหาจังหวะเล่นอยู่ครับพยายามจะเกี่ยวยังเกี่ยวไม่โดนฮะเอายังไงดีโดนปาดไปหนึ่งทีครับคุณฮาจิแล้วยังไงไอ้พี่คุณฮาจิโดนถูกแล้วคุณฮาจิโดนปาดสองทีแล้วยังไงต่อคุณเคโทสกด signature ไปไม่โดนฮะแต่คุณฮาจิขอชุดใหญ่เลย combo ดึงมาที่ขอบสนามแล้วกด signature ไปยังไม่โดนคุณเคโทสขอปาดออกไปไม่รอดฮะกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแต่ยังหาจังหวะยิงไม่ได้แล้วคุณเน็กจิ้มรัวๆเลยฮะกลายว่าคุณเอ เลือดแดงแล้วเฉยเลยคุณเล็กยังไงฮะจะปิดเกมได้ไหมฮะจะปิดเกมได้ไหมยังไงความหวังอยู่ที่ทีมคุณเล็กแล้วอยู่ที่คุณเล็กแล้วทีมของเขายังไงนะปาอาวุธทิ้งไปแล้วกะจะปิดด้วยมือเปล่า uppercut ไปอีกทียังไม่โดนฮะตอนนี้คุณเอกดซีเจอไปหนึ่งทีแล้วยังไงกลับมาที่ขอบสนามอีกครั้งตอนนี้คุณเล็กไม่มีอาวุธฮะจะเข้าไปเก็บอาวุธไหมไม่เอาฮะโอ้อะไรไงฮะปาระเบิดไปหนึ่งทีแล้วยังไงเอ้าระเบิดไปอยู่ที่คุณเล็กแล้วยังไงเรียบร้อยโดนไปคู่กันแต่คุณเล็กไม่รอดฮะโอ้ GG นะต่อเอาละครับตอนนี้ลงมาอีกทีหนึ่งพยายามจะปาดนะคุณเอเรียบร้อยปาดไปได้หนึ่งทีแล้วยังไงคุณซีโอกระโดดไปกระโดดมาแล้วคำ damage ไปหนึ่งทีแล้วกดซีเจอไปทียังไม่โดนครับพยายามจะหาจังหวะปาดแล้วปาดไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับปาอาวุธไปแล้วเรียบร้อยลงมาซ้ำกลับปิดเกมเลยแต่ว่ายังรอดไหมกลับมาได้ไหมกลับมาได้ครับโอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วคุณเอโอ้นึกว่าจะตกไปเองเฉยเลยแต่กลับมาได้ครับตอนนี้กลายเป็นว่าคุณซีโอตอนนี้เลือดแดงมากแล้วและปาดออกไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไงต่อลงไปปิดเกมให้อย่างนี้เลยฮะโอ้โหคุณเอไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเอาละกลับมาที่คุณเกมนะยังไงฮะคุณเกมรอบนี้เจอคุณเคโทสนะเอาละตอนนี้คุณเกมจิ้มไปรัวๆเลยคุณเคโทสกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะยังไงครับพยายามจะหาจังหวะเล่นขอจิ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงไกลไปด้วยกระเด็นไปขอบสนามแล้วแต่คุณเกมยังกลับมาได้แล้วยังไงพยายามจะเข้าไปปั่นเรียบร้อยฮะคุณเกมจิ้มลงมาหนึ่งทีแล้วยังไงต่อพยายามจะหาจังหวะเล่นยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะแต่ว่าคุณเคโทสพยายามจะทำ damage รัวๆเลยเรียบร้อยซีเจอไปอีกทีนึงคุณเกมไปอยู่ที่ขอบสนามแล้วกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแต่ว่าพยายามจะปาดแต่เรียบร้อยฮะโอ้คุณเกมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเทพของเราเนี่ยฮะเสี่ยวมี่กับคุณเคโทสเนี่ยยังไงนะเอาละคุณนายฟ็อกยังไงครับกับ lightsaber สีดำของเขายังไงเรียบร้อยขอจิ้มไปหนึ่งทีปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะเข้าไปหาจังหวะทำ damage เรียบร้อยคุณเสี่ยวมี่ขอปาอาวุธไปแล้วขอต่อยไป combo ชุดใหญ่เลยโอ้โหเกือบ uppercut ได้แต่ยังไม่โดนฮะปาอาวุธทิ้งไปแล้วขอต่อยด้วยมือเปล่าด้วยคุณนายฟ็อกยังหาจังหวะไม่ได้ขอฟาดไปหนึ่งทีแล้วลงไปที่ขอบสนามแล้วโดนคุณเสี่ยวมี่ที่เตะออกไปโอ้โห นายฟ็อกของเราอิดกลับมาอีกครั้งต้องมากู้สถานการณ์ให้กับทีมสีแดงแล้วรอบนี้ปาระเบิดไปก่อนหนึ่งทีไม่โดนตอนนี้จับเคียวแล้วด้วยตอนนี้เคียวกับเคียวเจอกันแล้วยังไงใครจะได้เปิดก่อนคุณมิตรขอเกี่ยวไปหนึ่งทีแล้วกดซีเจอไปทียังไม่โดนแต่ตอนนี้คุณเอ็กเซียเลือดแดงแล้วยังไงคุณมิดโดนเกี่ยวไปหนึ่งทีแล้วว่าคุณเอ็กเซียยังไงฮะกลับขึ้นมาได้ฮะตอนนี้คุณมิดพยายามจะปาอาวุธไปปาลูกตุ้มไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้เก็บเป็น orb แล้วฮะตอนนี้คุณเอ็กเซียไม่มีอาวุธแล้วพยายามจะหาจังหวะเรียบร้อยไว้ปาลูกตุ้มไปหนึ่งทีแล้วกด signature ไปหนึ่งทีแล้วไม่รอดฮะปิดเกมเลยไหมขอลงไปที่ขอบสนามแล้วเกี่ยวคุณเอขึ้นมาได้ฮะตอนนี้คุณเอยังหาจังหวะทำ damage ไม่ได้เลยยังไงครับคุณเอตอนนี้เลือดเริ่มเหลืองแล้วใกล้จะส้มแล้วด้วยตอนนี้คุณไก่ก็ยังไงฮะจะหล่นลงไปทั้งอย่างนี้เลยไหมโอ้โหเรียบร้อยฮะกลับมาได้ไหมกลับมาได้แล้วขอดึงคุณไก่ลงไปด้วยแล้วยังไงคุณไก่ก็ยังกลับขึ้นมาได้โอ้ตอนนี้เล่นกันที่ขอบสนามยังโหดมากแล้วกลับขึ้นมาทุ่มหนึ่งทีแล้วยังไงครับตอนนี้พยายามจะหาจังหวะใหม่แล้วเรียบร้อยคุณไก่โดนปาดออกไปแล้วยังไงปิดเกมเลยไหมโอ้โหยังไม่ได้นะและเรียบร้อยคุณไก่หล่นไปเองเฉยเลยฮะโอ้โห รอบเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะแป๊บเดียวเร็วมากฮะแดงมี4รอบนี้ถึงจะไม่มีคุณเสี่ยวมี่ช่วยแต่ก็ยังมีคุณเคโทสอยู่นะ รอบนี้บอกเลยว่าตึงและคุณเอ็กเซียยังไงครับเอ็กเซียโดนจิ้มรัวๆเลยคุณเอ็กเซียโอ้โห ยังไงฮะยังได้เล่นไหมโอ้คุณเอ็กเซียยังกลับมาได้ไหมกลับมาได้อยู่แล้วยังไงคุณเคโทสกลับมาได้ไหมกลับมาได้โอ้คุณเอ็กเซียแป๊บเดียวเลือด เลือดส้มแล้วอะแล้วยังไงครับปาระเบิดโดนไปทั้งคู่เมื่อกี้ก็จริงแต่ว่าตอนนี้กลายว่าคุณเคโทกับคุณเอ็กเซียแดงทั้งคู่แล้วโดนคุณ เคโทปาดออกไปแล้วเรียบร้อยฮะเกมไวอีกแล้วนะคู่นี้เกมไวจัดเลยไงโดนคุณแอคปาดรัวๆเลยฮะคุณเอ็กเซียโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยแอคนี่มันคือใครนะฮะแอคนี่มันคือใครฮะมาถึงก็เปิดได้อย่างสวยงามครับกด signature อีกทียังไม่โดนฮะคุณเอ็กเซียกลับมาได้ไหมหาจังหวะปาของปาอาวุธไปหนึ่งทีแล้วไงกะจับตุ้มแต่ยังไม่ทันฮะพยายามจะเข้ามาจับอาวุธแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมัดแต่ยังโดนคุณแอคปาดรัวๆเลยฮะโอเคคุณเอ็กเซียขอปาดอาวุธไปหนึ่งทีแล้วไงจะเข้าไปต่อยยังต่อยไม่โดนแล้วโดนคุณเอ็กเซียยังไงฮะคุณเอ็กเซียยังโดนปาดรัวๆอยู่นะฮะยังทำ damage ไม่ได้ฮะเขาคือสายลับใช่ไหมทำ damage ตอนนี้คุณจี คุณบาสตอนนี้เกี่ยวออกมาหนึ่งทีแล้วยังไงเกี่ยวแล้วกด signature ไปที่ขอบสนามยังไงกดรัวๆเลยแต่ยังไม่โดนฮะพยายามจะเข้าไปเกี่ยวแต่ยังไม่ได้ฮะตอนนี้คุณโปจับดาบอยู่เอ้ยจับปืนอยู่แล้วยังไงปาเคียวทิ้งไปแล้วตอนนี้ปาระเบิดทิ้งไปด้วยเหมือนกันครับคุณบาสเรียบร้อยฮะโดนปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณบาสอาวุธหลุดไปแล้วตอนนี้เลือดก็แดงแล้วคุณโปรออยู่ฮะตอนนี้คุณโปกด signature ไปแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเมื่อกี้คุณบาสปาอาวุธเฉยเลยฮะถ้าจังหวะเมื่อกี้ชาร์จเป็น signature ไม่รอดแน่นอนฮะตอนนี้คุณบาสปาระเบิดไปแล้วเรียบร้อยฮะโดนคุณโปด้วยฮะฮะปาอาวุธไปหนึ่งทีแล้วยังไงตอนนี้ยังหาจังหวะเล่นไม่ได้ฮะคุณเอ็กเซียตอนนี้ไม่มีอาวุธด้วยคุณไกเดนเมื่อกี้กด signature ไปอีกทีแล้วยิงเป็น2นัดแล้วเรียบร้อยปาดไปที่ขอบสนามแล้วปาดไปอีกทีกลายว่าเลือดแดงแล้วคุณไกเดนปิดเกมไปเลยไหมฮะยังไงฮะเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงเรียบร้อยปาดอีก2ทีโอ้โหไม่น่ารอดแล้วฮะกลับมาได้ไหมกลับมาได้ด้วยโอ้โหคุณเอ็กเซียยังไงฮะโอ้โหคุณไกเดนกลับปิดเกมเลยไอ้คุณไกจ้าแล้วยังไงฮะขอโคงเนี่ยอาวุธมาแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้ด้วยโอ้ยังไงฮะคุณไกรอปิดอยู่แล้วไม่รอดแล้วครับรอบนี้ไม่โดนต่อยพื้นก็ยังไม่โดนตอนนี้ขอปาดลงไปอีก2ทีแล้วยังไงไปที่ขอบสนามแต่ว่ายังกลับขึ้นไม่ได้คุณเทนเนสซี่กด signature ไปอีกทียังไม่โดนแล้วขอต่อยคุณไกจ้าตอนนี้คุณไกจ้าเลือดจะส้มแล้วแล้วโดนคุณไกจ้าปาดลงไปข้างล่างแต่ว่าคุณเทนเนสซี่ขอ uppercut ขึ้นมาแต่ว่าคุณไกจ้าแก้เกมด้วยการปาอาวุธลงมาแล้วหยุด combo ของคุณเทนเนสซี่ได้ตอนนี้คุณเทนเนสซี่ยังโดนยิงรัวๆนะฮะตอนนี้ยังไงครับคุณไกจ้าพาเขาไปยิงครับแต่คุณเทนเนสซี่เมื่อกี้เรียบร้อยฮะ uppercut ไปด้วย signature หนึ่งทีแล้วยังไงต่อตอนนี้กลายว่าคุณเทนเนสซี่ปาอาวุธทิ้งไปแล้วขอ uppercut ด้วยมือเปล่าแล้วยังไง uppercut 2ทีกลางอากาศและปิดคุณไกจ้าไปเรียบร้อยนะฮะบอกเลยตอนนี้เอาละฮะยังหาจังหวะเล่นอยู่ครับตอนนี้ขอปาดไปหนึ่งทีครับคุณเทนเนสซี่และเรียบร้อยคุณแอคขอจิ้มไปหนึ่งที2ทีแล้วยังไงฮะคุณเทนเนสซี่เรียบร้อยขอปาดไป2ทีแล้วกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงกด signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนฮะตอนนี้คุณแอคพยายามหาจังหวะเล่นแต่โดนปาดไปหนึ่งทีแต่ว่าคนนี้คุณแอคเลือดแดงแล้วโดนจิ้มไปรัวๆแล้วเทนเนสซี่กลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแล้วคุณเทนเนสซี่กะจะปิดเกมคุณแอคแล้วยังไงเพราะตอนนี้เลือดแดงมากแล้วคุณเทนเนสซี่ยังไงก็ยังหลบได้อยู่แล้วคุณแอคขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ครับตอนนี้คุณเทนเนสซี่เรียบร้อยฮะกระทืบลงไปไม่รอดนะโอ้โหเอาละทำได้ดีแล้วคุณเทนเนสซี่รับเสมอนะฮะแค่ใช้กฎเดิมเท่านั้นแพ้ออกนะฮะทีมไหนแพ้ทีมนั้นออกเท่านั้นแหละฮะไม่มีอะไรมากมายเอาโอเคกลับมาที่คุณแอคกับคุณเดอร์ฮะอาวุธเดียวกันแล้วยังไงแต่คุณเดอร์บอก skin สวยกว่าเว้ยยังไงฮะจะหาจังหวะเล่นแต่คุณแอคขอ signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณเดอร์โดนปาดไปอีกแล้วนะโอ้โหคู่นี้บอกเลยยากนะฮะคุณแอคจะเอาลงเนี่ยยากมากฮะตอนนี้คุณแอคเลือดแดงแล้วเหมือนกันคุณ signature ไอ้ไม่คุณเอคุณเดอร์กด signature ไปอีกทียังไม่โดนแล้วคุณแอคปาดไปอีกแล้วนะกด signature ดักที่ขอบสนามแต่ยังไม่โดนฮะและเรียบร้อยฮะคุณเดอร์ปิดไปได้นะโอ้โห เอาละครับมหาเทพของเรานะฮะคุณมหาเทพเอาละฮะกับลิตเติ้ลเลสของเขาฮะเรียกคุณลิศนะฮะเรียบร้อยฮะแต่โดนคุณเดอร์ uppercut ไปก่อนหนึ่งทีแล้วไงสองทีแล้วคุณลิศยังไงฮะยังหาจังหวะเกี่ยวไม่ได้เรียบร้อยของเกี่ยวไปหนึ่งทีแล้วปาดสองทีโอ้โหยังไงฮะดักอยู่ขอบสนามเลยฮะคุณลิศยังไงฮะเรียบร้อยซีเจอร์ไปอย่างสวยงามโอ้คุณลิศนี่ยังครับมหาเทพนะฮะมหาเทพจริงๆนะชื่อของเขาเรียบร้อยฮะแล้วปิดคุณเดอร์ไว้อย่างสวยงามฮะนี่เปลี่ยนมาเป็น Battle Boots และปารองเท้าผู้ยิงไปทีแล้วยังไงตอนนี้ถือระเบิดแล้วปาเบิดไปด้วยยังหลบได้อยู่ฮะคุณแบ็คพยายามจะเข้าไปทำเด็ดด้วยการเตะธรรมดาแล้วยังไงจับอาวุธแล้วปาไปอีกทียังไม่โดนนะเรียบร้อยกดซีเจอร์ไปหนึ่งทีฮะยังไม่โดนนะตอนนี้กลายว่าคุณแบ็คยังทำ damage ได้เพียงเล็กน้อยนะแล้วเรียบร้อยครับคุณซุปทำ damage ใส่คุณแบ็คตอนนี้เริ่มแดงแล้วฮะเอายังไงดีฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นได้ไหมเอ่ยไม่ได้ฮะแล้วโดนคุณซุปปาดออกไปฮะรอบนี้คุณซุปคือใครไม่รู้แต่ว่าซุปจริงๆฮะซุปเปอร์แมนของเรานะยังไงฮะเรียบร้อยฮะ GG แน่นอนนะท่านี้